ขอความเมตตาพระคุณเจ้าชี้แนะวิธีวางใจกับการใช้ชีวิต กับคนที่มีอารมณ์แปรปรวนเกรี้ยวกราดโมโหร้ายทำให้คนในครอบครัวเป็นทุกข์ คุณต้องให้กำลังใจตัวเองสูงๆเพราะคุณแก้เขาไม่ได้คุณต้องมาแก้ที่ตัวเอง เพราะคุณเป็นฝ่ายรับเหมือนกับเวทนา คนที่โมโหโกรธเกลียวร้ายก็ใกล้ตัวทั้งนั้นเนี่ย อันนี้อาตมาบอก บอกเป็นหนทางให้ให้พิจารณาธรรมเลยก็คือ ใช้หนี้ คุณก็ใช้หนี้คุณไม่จำเป็นต้องอดทนก็ใช้เท่าที่ใช้ได้ปีกวิเวกมั่งอะไรบ้าง ให้เจอกันใกล้กันให้น้อยที่สุดถ้าใกล้กันแล้วก็อย่าไปขัดใจเขาเท่านั้น คุณก็ผ่านได้โดยโดยที่คุณกับเขาก็มี มีส่วนปฏิสัมพันธ์เท่านี้อาจจะเป็นพ่อแม่คุณก็ได้พอแก่แล้วยิ่งโมโหร้ายเนี่ยอะไรพวกนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณก็รู้ว่าเออ เฮ้ย เดี๋ยวแก่เราจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า คุณจะได้มีตัวอย่าง คุณจะได้ป้องกันไว้ก่อน นะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นคนอื่นแบบคนพ่อคุณพ่อเงี้ยเออ เออ เราต้องดูดีๆแล้ว วิธีเส้นทางวิถีชีวิตคุณพ่อเนี่ย ก็อะไรตรงเนี้ยคุณก็ดูได้แล้วในที่สุดพอแก่ตัวแล้ว ไม่มีอะไรพวกเนี้ยก็อารมณ์ร้ายเงี้ยเราก็จะไม่เลือกผู้ชายอย่างนี้ ตัวอย่างในชีวิตเยอะแยะครับ คุณดูให้ ความจริงแท้ให้ได้เลยคุณคุณเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะคุณอย่าเป็นความจริงจอมปลอมก็แล้วกันแล้วคุณจะเสียใจ ผิดแล้วผิดอีกพลาดแล้วพลาดอีก เพราะคุณเลือกที่จะดู ความจริงที่จอมปลอม นะครับ กรรมฐานแค่นี้แหละครับ นะก็โมทนาได้คุณก็ เอาเขาเป็นครูฝึก พอรู้จังโจต้องอะไรนะอยู่ก็คือคุณก็เลี่ยงเดี๋ยวคุณโตพออายุคุณเลยเดี๋ยวคุณปลีกวิเวกได้สบาย แต่ถ้าเผื่อต้องอดทนเพราะว่า ทิ้งกันไม่ได้เลยพวกนี้ ถ้ากรณีทิ้งกันไม่ได้มีอย่างเดียวคือเป็นพ่อเป็นแม่ที่คุณจะต้องดูแล แล้วก็รับอารมณ์ ทิ้งกันไม่ได้จนกว่าจะตายจากกัน นะจดหมายฉบับนี้อาตมาเดาแย่ที่สุดเลยนะคืออาจจะเป็นพ่อแม่คุณนะ นะ นะคุณก็ได้เป็นตัวอย่างว่า ถ้าแก่แล้วเราจะไม่เป็นแบบนี้เป็นภาระให้คนอื่น เท่านี้เองนะครับ